ต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้ร้อนแรงเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งนะครับรองประธานสภาคนที่1นะครับที่แน่นอนครับตอนนี้นะครับหมออ๋องนะครับก็ยังดำรงตำแหน่งประธานสภานะครับคนที่1อยู่นะครับยังดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็ทางฝ่ายค้านทางฝ่ายรัฐบาลเองนะครับทางฝ่ายรัฐบาลเองก็พยายามที่จะเอาตำแหน่งนี้ให้ได้นะครับพยายามที่จะเอาตำแหน่งนี้ให้ได้โดยเฉพาะสสของพรรคเพื่อไทยโดยนะครับที่ออกมาเป็นหัวหอกเลยก็คือคุณอดิศรเพียงเกตนะครับคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยออกมาร่ายกรมั่งออกมาอย่างงู้นอย่างนี้มั่งพยายามที่จะทำทุกวิธีทางเพื่อให้มาครับให้หมออ๋องเนี่ยลาออกจากรองประธานสภานะครับจุดประสงค์เดียวครับต้องการนั่งตำแหน่งรองประธานสภาและเห็นว่าทีแรกนะครับก็จะมีบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำเรื่องนี้เข้ามติในสภาให้มาทำการโหวตอะไรอีกนะครับผลสุดท้ายมาล่าสุดนี้บอกไม่เอาละนะครับเปลี่ยนใจนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพวกมากรากไปอีกนะครับก็สุดท้ายแล้วก็คือว่าบอกว่าเดี๋ยวจะให้สสนะครับลงชื่อนะครับมา50 คนแล้วไปยื่นองค์กรอิสระก็บอกว่าเลยครับว่าอยากจะทำอะไรก็ทำเลยครับเพราะว่าวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเองคงจะรู้เกมดีว่าทางฝ่ายรัฐบาลเองไม่ต้องการให้ทำการตรวจสอบหรือรัฐบาลมีการหมกข้อมูลเอาอะไรเอาไว้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่นะครับรัฐบาลทำสิ่งที่รัฐบาลออกมาเนี่ยถามว่าวันนี้ตำแหน่งรองประธานสภาทำไมนะครับฝ่ายรัฐบาลถึงได้เดือดร้อนแท้ทำไมฝ่ายรัฐบาลถึงได้ออกมาเต้นแรงเต้นกาเพื่อจะเอาให้ได้นะครับเพื่อจะให้หมออ๋องเนี่ยนะครับออกจากรองประธานสภาคนที่1ไปให้ได้เนื่องจากว่าหมออ๋องกำลังไปเข้าไปขวางนะครับ โซ่บางข้อหรือเปล่านะครับไม่ให้พวกเขาได้ทำอะไรได้ง่ายๆหรือเปล่านะครับหมออ๋องเข้าไปตรวจสอบนะครับการอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องตอนนี้นะครับที่เป็นประเด็นอย่างมากนั่นก็คือการตรวจรับ นะครับการตรวจรับนะครับ ตึกรัฐสภาซึ่งแน่นอนครับการตรวจรับตรงนี้นะครับรู้สึกว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ทั้งหมด6จุดซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับหมออ๋องกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับเลขาสภาเนี่ยตรวจรับไปแล้วเกิดมีปัญหาเนี่ยแน่นอนครับเลขาก็ต้องรับผิดชอบซึ่งตอนนี้ก็เลยยังไม่มีใครกล้าที่จะตรวจรับเพราะหมออ๋องเป็นรองประธานสภาคนที่1บอกว่าเอ้ยมีข้อพิรุธมีข้อสังเกตอะไรเนี่ย 6-7 จุดนะครับที่ไม่สามารถจะตรวจรับได้นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ต้องเข้มข้นกันเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลถ้าทำงานโปร่งใสตรงไปตรงมาชัดเจนทำไม คนของรัฐบาลเองนะครับหรือคนของฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคุณอดิศรเนี่ยออกมา พยายามเหลือเกินนะครับที่จะเอาตำแหน่งรองประธานสภาให้ได้ทั้งที่จริงๆแล้วตำแหน่งรองประธานสภาออกมานะมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยทำให้ประชาชนบอกว่าประชาชนบอกว่าตบัดสัตว์หักหลังผมถามหน่อยนะครับว่าวันนี้ประชาชนเท่าไหร่ครับที่บอกนะครับวันนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าหักหลังประชาชนตบัดสัตว์ต่อประชาชนหรืออะไรต่อประชาชนต้องให้ประชาชนเป็นคนพูดคุณเป็นสสคุณไม่ต้องพูดเพราะตัวคุณนั่นแหละไม่รักษาคำพูดตัวคุณแหละไม่ทำตามคำพูด ตัวคุณนั่นแหละที่ทรยศประชาชนตัวคุณแหละที่หักหลังประชาชนตัวคุณแหละที่ตบัดสัตว์ต่อประชาชนพรรคของคุณนั่นแหละที่ไม่รักษาคำพูดพรรคของคุณที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนพรรคของคุณที่ไม่ตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนพรรคของคุณนั่นแหละที่ตบัดสัตว์ต่อประชาชนพรรคของคุณที่หักหลังต่อประชาชนพรรคของคุณที่ทรยศประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับประชาชนเขาเป็นคนดูครับคุณไม่ต้องมาตัดสินใจแทนประชาชนเพราะวันนี้นะครับประชาชนนะครับไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นกับคุณแล้วไม่ได้ศรัทธาไม่ได้นี่ใครคุณมันเป็นแค่ขยะที่อยู่ในสภาสำหรับสายตาประชาชนอย่างบางคนสำหรับผมผมบอกเลยคุณอดิศรเนี่ยเป็นขยะแค่อยู่ในสภา เพราะคนที่นะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคนที่ไม่ตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่ากับเป็นคนที่ทรยศประชาชนหักหลังประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนคนคนนี้ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีและไม่ได้มีค่าอะไรเลยนะครับบอกได้เลยครับว่า สุนัขตัวหนึ่งยังมีค่ามากฝ่านะครับคนที่นะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับสสที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเนี่ยสสที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่ากับสสเหล่านี้นะครับตบัดสัตย์ต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนสสเหล่านี้มีค่าน้อยฝ่าสุนัขจรจัดตัวหนึ่งอีก บอกให้รู้เลยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสสนะครับที่วันนี้ถ้าคุณจะไปว่าคนอื่นคุณจะไปนี่ก่อนคุณหันกลับไปดูตัวคุณเองว่าคุณรักษาคำพูดของตัวคุณเองได้ไหมที่ให้ไว้กับประชาชนคุณทำตามคำพูดของตัวคุณเองได้ไหมที่ให้ไว้กับประชาชนถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาเชิดหน้าชูคอ นะครับพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า มันเจตนาส่อเจตนาพิรุธหรือเปล่าส่อเจตนาที่ไม่ดีหรือเปล่าถ้าวันนี้นะครับถ้า ฝ่ายรัฐบาลเองนะครับต้องการทำงานตรงไปตรงมาแล้วโดนมีคนโดนตรวจสอบนะครับฝ่าย รองประธานสภานะครับเป็นนะครับฝ่ายค้านก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยทำไมก็ตรวจสอบมาดีเราบริสุทธิ์ใจสักอย่างเราทำงานตรงไปตรงมาแต่วันนี้เหมือนกับตัวเองจะเดือดร้อนหรือเปล่า ตัวเองจะร้อนตัวหรือเปล่าตัวเองพยายามดิ้นรนหรือเปล่าพยายามจะเอาให้ได้ในตำแหน่งรองประธานสภาเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้มีใครมาขัดขวางความเลวความชั่วของตัวเองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันทำให้ผมคิดว่าเอ๊ะวันนี้รัฐบาลพยายามจะโกงหรือเปล่าพยายามจะกินหรือเปล่าจะพยายามทุจริตหรือเปล่าจะพยายามคอร์รัปชันหรือเปล่าถึงได้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ใครมาขัดขวางตัวเองได้หรือเปล่า นะครับเพราะแสดงที่อาการออกมามันทำให้ประชาชนคิดแบบนั้นอะว่าวันนี้พวกคุณเข้ามาก็เข้ามาในที่เรียกว่าไม่เคารพฉันทามติของประชาชนอยู่แล้วแล้วเข้ามาแบบนี้อีกแล้วมาแสดงอาการแบบนี้อีกมันเหมือนกับว่าที่วันนี้จะเข้ามาทุจริตเข้ามาคอร์รัปชันเข้ามาโกงกินเข้ามารับสวยรับสินบนอย่างเต็มที่เลยแต่บังเอิญเนี่ยออกมาขัดฝางนะครับมาเป็นรองประธานสภาขัดฝางอยู่หรือเปล่า นะครับอยู่หรือเปล่านี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนข้องใจและสงสัยอยู่แล้วถามมาบอกวันนี้เฮ้ยวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเองนะครับโดยสสพรรคเพื่อไทยต้องยอมตบัดสัตย์ต้องยอมหักหลังประชาชนต้องยอมที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเนี่ยเพื่อจะมานะครับทำเขาเรียกว่าทำช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหาของประชาชนนะครับอันเนี้ยมันต้องเห็นใจพวกเขาผมถามหน่อยนะครับมันไม่มีวิธีอื่นมันไม่มีทางเลือกเลยครับถ้าเปรียบเสมือนแบบนี้นะครับถ้าเกิดพูดแบบนี้ว่าเอ้ยเนี่ยเขาต้องยอมทรยศนะครับหักหลังประชาชนต้องยอม ไม่รักษาคำพูดกับประชาชนต้องยอมไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนต้องยอมตบัดสัตย์ต่อประชาชนต้องยอมหักหลังกับประชาชนเพื่อจะมาไอ้นี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับวันนี้คนคนหนึ่งเข้าไปลักขโมยของ ในร้านค้าแล้วบอกว่าจะเอาไปช่วยแม่ที่กำลังป่วย มันต่างกันเลยไหมความผิดมันก็คือความผิดครับคุณจะไปช่วยแม่ก็คือคุณไปช่วยแม่อย่ามาอ้างให้ตัวเองดูดีทั้งที่จริงๆแล้วมันมีทางเลือกที่จะเดินแต่คุณไม่เลือกเดินเพราะคุณไม่ได้เลือกที่ประชาชน นะครับคุณเลือกเพื่อตัวคุณเองพรรคคุณเองเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างประชาชนวันนี้ประชาชนต้องการให้หมออ๋องเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นสสฝ่ายรัฐบาล ถ้าพูดกันง่ายๆก็คืออย่าเผือก นะครับอย่าเผือกนิ่งเงียบๆไปซะนะครับนะแล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำนโยบายของตัวเองให้ดีสร้างผลงานให้ดีเพราะถามว่าณวันนี้ก็ยังไม่มีผลงานอะไรที่เป็นที่ประจักษ์ นอกจากอะไรครับลดราคาพลังงาน ซึ่งลดราคาพลังงานก็คือเป็นการแทนที่จะไปลดราคาพลังงานไปลดนะครับเขาเรียกกำไรของนายทุนเปล่าครับ นายทุนยังกำไรเท่าเดิม แต่ไปลด งบประมาณของแผ่นดินลง และแถมที่สำคัญตอนนี้เงินดิจิตอล 10,000 บาทตอนที่หาเสียงเอาไว้โอ้โหพูดอย่างชัดเจนมีที่มาที่ไปอย่างงู้นนี้อธิบายชัดเจนตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปอย่างไหนจะต้องไปกู้ออกมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่บอกว่ามัน1 กุมภาพันธ์ได้ใช้แน่นอนแล้วเงินมาจากไหนยังไม่รู้ยังตอบไม่ได้ นะครับเมื่อวันที่15กลางเดือนที่แล้วบอกอีก2 อาทิตย์รู้แน่ว่าเงินมาจากไหนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ ยังไม่ชัดเจนสุดท้ายแล้วเงินที่เอามาแจกคือเอาเงินที่เอามากู้ถ้าแบบนี้ใครๆก็ทำได้ครับ ใครๆก็ทำได้ครับ กู้มาแจกนะครับ กู้มาแจกใครก็ทำได้หรือว่านะครับนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดกับประชาชนและนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้ทำตามคำพูดของประชาชนหักหลังประชาชนทรยศประชาชนตบัดสัตย์ประชาชนทำได้แค่นี้เหรอครับถามหน่อยนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ พริษฐ์นะครับชี้นะครับก้าวไกลพร้อมจับตานโยบายและการทำงานของรัฐบาลบอกไม่ใช่ครม.เงาแต่จะเป็นแสงนำทางและชี้ให้เห็นประเด็นที่รัฐบาลยังไม่ได้ขยับคาดเก้าอี้ประธานกรรมาธิการลงตัวในการประชุมสสพรรคพรุ่งนี้ วันนี้นะครับ2 ตุลาคม 256นะนายพริษฐ์นะครับวัชรสินธุสสแบบบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่านะครับพรรคก้าวไกลมีความตั้งใจที่จะเป็นฝ่ายค้านในเชิงรุกด้วยแนวทางนะครับ คือจับตานโยบายและการทำงานของรัฐบาล และนำมาวิเคราะห์ส่วนที่เห็นว่าตอบโจทย์ก็พร้อมที่จะสนับสนุน หรือหากมีจุดใดที่ขาดก็จะนะครับได้ทำข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาล หรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปปฏิบัติ นายพริษฐ์ได้ยกตัวอย่างนะครับการแถลงของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในวันนี้ถึงข้อเสนอแนะนะครับ ต่อนโยบายของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นี่ถือเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมของแนวทางครับ Profit Watch นะครับโดยต่อไปพรรคก้าวไกลจะมีการแถลงอย่างต่อเนื่องในประเด็นต่างๆนะครับเมื่อมีสถานการณ์ที่เป็นประเด็นสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับนโยบายในตลอดระยะเวลา 4 ปีข้างหน้านี้ ทั้งนี้พรรคก้าวไกลยังมีแนวทางเพิ่มบทบาทของสสโดยแบ่งออกเป็นการขับเคลื่อน 15 ประเด็น เพื่อให้มีการครอบคลุมกับปัญหาของประชาชนประกอบไปด้วย 1. นะครับการพัฒนาธุรกิจ 2. นะครับเกษตรประมง 3. ที่ดิน 4. นะครับแรงงานสวัสดิการ 5. ท่องเที่ยว 6. เศรษฐกิจสร้างสรรค์ 7. พัฒนาการเมืองนะครับความหลากหลายนะ8นะครับความหลากหลายนะครับ9ทหารและก็ตำรวจ 10 กระจายอำนาจราชการ 11 สาธารณสุข 12 การศึกษา 13 คมนาคม 14 สาธารณูปโภค 15 สิ่งแวดล้อมนายพริษฐ์ระบุว่าเหตุที่ไม่ได้แบ่งตามกระทรวงเพราะเข้าใจว่าหลายวาระต้องอาศัยการขับเคลื่อนโดยหลายกระทรวงร่วมกันพร้อมปฏิเสธใช้คำว่าเป็นคณะรัฐมนตรีเงาหรือครม.เงาเพราะฝ่าย ค้านจะไม่ได้เป็นแค่เงานะครับไปไล่บี้ติดตามรัฐบาลแต่เราเป็นเสมือนกับแสงด้วยนะครับเพื่อนำทางและชี้ให้เห็นประเด็นที่รัฐบาลอาจจะยังไม่ได้ขยับส่วนการบริหารในเชิงรุกอย่างก้าวไกลพยายามจะนำหน้าทุกปัญหาเชิญชวนให้รัฐบาลขยับในประเด็นต่างๆนายพริษฐ์นะครับมองว่านะครับแม้รัฐบาลอาจไม่ได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะก็ไม่คิดว่าเสียของเพราะถึงแม้เราไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ปัญหาของประชาชนเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ยังยินดีที่จะยื่นข้อเสนอแนะนะครับทั้งหมดที่มีเพื่อเชิญชวนและโน้มน้าวรัฐบาลให้ทำตามท้ายที่สุดแล้วหากเผยแพร่ข้อเสนอแนะทั้งหมดแล้วรัฐบาลนำไปพิจารณาผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับประชาชนนอกจากนี้ฝ่ายค้านยังทำงานควบคู่ไปกับกลไกของสภาโดยพรรคก้าวไกลได้ยื่น 27 ร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศเข้าสู่สภาแล้ว บางส่วนยังอยู่ในระหว่างช่วงรับฟังความคิดเห็นและหลายร่างที่ไม่ใช่นะครับกฎหมายการเงินสามารถพิจารณาในวาระหนึ่งได้ทันทีเช่นสุราก้าวหน้าสมรสเท่าเทียมขณะที่บางกฎหมายที่ถูกตีความว่าเป็นกฎหมายการเงินต้องรอให้นายกรัฐมนตรีเซ็นอนุมัติเช่นพรบข้าราชการทหารที่มีเนื้อหายกเลิกการบังคับการเกณฑ์ทหารและกฎหมายกระจายอำนาจ นายพริษฐ์ยังกล่าวถึงกลไกของกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎรทั้งในคณะที่พรรคก้าวไกลได้เป็นหรือไม่ได้เป็นกรรมาธิการก็ตามจะพยายามทำงานในเชิงรุกมากขึ้นเช่นคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายจะไม่ใช่การแค่การตรวจสอบแค่ปลายเหตุนะครับว่างบประมาณมีความผิดปกติหรือทุจริตอย่างไรแต่มุ่งที่สร้างความโปร่งใสนะครับตั้งแต่ต้นน้ำคือที่มาของงบประมาณส่วนตำแหน่งประธานคณะกรรมการ ส่วนตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการชุดต่างๆในโควต้าของพรรคก้าวไกลนั้นนายพริษฐ์กล่าวว่าขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการคัดเลือกโดยเปิดให้สสที่มีความประสงค์สมัครเข้ามาพร้อมกับการนำเสนอผลงานและวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนกรรมาธิการโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในการประชุมสสพรรคก้าวไกลในวันพรุ่งนี้3 ตุลาคมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการทำงานของฝ่ายค้านในเชิงรุกที่อย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลก็มีนโยบายของรัฐบาลที่ออกมาและฝ่ายค้านก็มีนะครับในเสริมเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะก็ว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มันดีที่สุดที่ผมมองก็คือว่าวันนี้มันทำให้ประชาชนได้รู้ได้เห็นได้ข้อมูลอะไรต่างๆเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาส่วนใหญ่การเมืองมันจะเป็นแบบนี้ครับฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะเสนออะไรไปก็แล้วแต่ประชาชนไม่ได้รู้ไงว่าฝ่ายค้านมีการเสนออะไรมีข้อมูลอะไรฝ่ายรัฐบาลก็เฮ้ยเป็นเรื่องของฝ่ายค้านไม่ได้ไม่ทำไม่อะไรผลสุดท้ายแทนที่มันจะตกกับประชาชนมันก็ไม่ได้อย่างที่บอกว่าเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่ค้านทุกเรื่องนะครับสิ่งไหนดีก็สนับสนุนสิ่งไหนไม่ดีก็ต้องติติงสิ่งไหนไม่ดีก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ก็ทำไปแต่สิ่งหนึ่งที่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเฮ้ยวันนี้นะครับฝ่ายค้านมีการเสนอแบบนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีกับประชาชนแต่รัฐบาลไม่เอาด้วยประชาชนจะได้รู้ไงเอ้ยแต่สิ่งนี้เสนอไปแล้วเอ้ยมันมีข้อแบบนี้ประชาชนจะได้ร่วมรับรู้รับฟังด้วยมันเป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์มันเป็นการเมืองที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนี่หรือเปล่าประเด็นนี้หรือเปล่าที่ทำให้วันนี้นะครับทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ไม่อยากจะให้เป็นแบบนี้เพราะมันโปร่งใสมันชัดเจนตรงไปตรงมาและประชาชนรู้พวกเขาจะโกงจะกินจะทุจริตจะคอร์รัปชันยากลำบากหรือเปล่าอันนี้ตั้งคำถามไว้นะครับเดี๋ยวยังไงลองไปฟังที่คุณพริษฐ์ให้สัมภาษณ์ไว้ครับ
ดันการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะเห็นนะครับหนึ่งในวิธีการที่เราได้ดำเนินการคือการแบ่ง ทีมสสแล้วก็ทีมงานของพรรคทั้งหมดออกเป็น 15 ทีมเชิงประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของการศึกษาเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการพัฒนาการเมืองเรื่องของการเกษตรเป็นต้นครับโดยกลไกหนึ่งนะครับที่ทีมเชิงประเด็นนั้นได้ใช้ในการขับเคลื่อนก็คือกลไกที่เรียกว่า Policy Watch นะเป็นการพยายามจะจับตานโยบายและก็การทำงานของรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่ามีอะไรบ้างที่เราคิดว่าตอบโจทย์และเราพร้อมสนับสนุนนะครับหรือว่ามีด้านไหนที่เราอาจจะคิดว่า ยังขาดบางส่วนนะครับที่เราคิดว่ามีความจำเป็นเราจะได้ทำเป็นข้อเสนอแนะให้รัฐบาลและก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนั้นรับไปดำเนินการนะครับอย่าง การแถลงข่าวนะครับการไลฟ์ของคุณณัฐพงษ์เมื่อเช้านี้นะครับก็เป็นหนึ่งในรูปธรรมนะครับของข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายด้านดิจิทัลนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดไปนี้นะครับก็จะมีการแถลงในประเด็นอื่นๆอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่าหากมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงไหนหรือว่านโยบายด้านไหนโดยเฉพาะก็จะมีการแถลงนี้เป็นประจำนะครับตลอด4 ปีข้างหน้านี้ครับ
อย่าง 15 ประเด็นมีอันไหนคร่าวๆไหมคะที่ว่าเด่นๆที่เราจะ ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงรุกอะค่ะยกตัวอย่าง
ความจริงเราตั้งใจจะทำทุกประเด็นนะครับเพราะว่าแน่นอนทุกประเด็นมันก็คาบเกี่ยวกับปัญหาที่พี่น้องประชาชนประสบพบเจอนะครับอย่าง15ทีมที่มีอยู่เนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะมีเรื่องของการเกษตรนะมีเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์มีเรื่องของการท่องเที่ยวมีเรื่องของการศึกษาสาธารณสุขนะครับการพัฒนาการเมืองการกระจายอำนาจเป็นต้นก็จะครอบคลุมทั้งวาระทางการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับแล้วก็ที่เราแบ่งเป็นประเด็นไม่ได้แบ่งเป็นกระทรวงเพราะเรารู้ว่าหลายวาระเนี่ยบางครั้งมันต้องอาศัยการขับเคลื่อนจากหลายกระทรวงร่วมกันนะครับอย่างประเด็นเรื่องที่ดินเราก็รู้ว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่อาศัยความรับผิดชอบและก็การทำงานร่วมกันของหน่วยงานในหลายกระทรวงครับ
และอย่าง ใน 15 ประเด็นที่เราทำเนี่ยลักษณะคล้ายๆที่เรียกว่าครม.เงาหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเงานะครับเพราะว่าเรามองว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่เงาในการไป ตามหรือว่าไล่บี้ว่ารัฐบาลทำอะไรไปแล้วตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่เราต้องการจะเป็นเสมือนกับแสงด้วยเช่นกันนะครับเพื่อพยายามจะนำทางหรือว่าชี้ให้รัฐบาลนั้นเห็นในประเด็นที่เราคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ขยับหรือว่ายังไม่ได้มีการวางแผนเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าอยากจะให้ฝ่ายค้านเชิงรุกของก้าวไกลเนี่ย พยายามจะนำหน้าทุกปัญหานะครับแล้วก็ไหนที่เราเห็นว่ารัฐบาลยังไม่ขยับก็พยายามจะชี้แนะแล้วก็เชิญชวนให้รัฐบาล ขยับไป รับมือหรือว่าวางแผนสำหรับประเด็นดังกล่าวนะครับแต่ว่าแน่นอนกลไก Policy Watch ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งกลไกนะครับที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอีกกลไกหนึ่งที่สำคัญคือกลไกของสภานะครับซึ่งก็จะมีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือการผลักดัน กฎหมายนะครับที่เราได้เสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรให้ได้รับความเห็นชอบจากสภานะครับณเวลานี้เนี่ยเราได้ยื่นร่างกฎหมายเข้าไปทั้งหมด27ร่างนะครับก็มีประมาณ20ร่างที่อยู่ในขั้นตอนในการรับฟังความเห็นเมื่อรับฟังความเห็นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบางร่างที่ไม่ได้เป็นร่างเกี่ยวกับการเงินที่ก็จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาทันทีในวาระที่ เรื่องของสมรสเท่าเทียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุราก้าวหน้าเป็นต้นนะครับในขณะที่บางร่างที่ถูกตีความว่าเป็นร่างเกี่ยวกับการเงินนะครับก็จะมีเพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่ง คือการไป ที่โต๊ะนายกนะครับเพื่อขอคำรับรองจากนายกให้เซ็นรับรองแล้วก็ให้ร่างเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาสู่วาระหนึ่งของสภานะครับในบรรดาร่างที่ถูกตีความเป็นการเงินก็จะมีอย่างเช่นร่างของพรบรับราชการทหารที่จะนำไปสู่การยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารมีร่างเกี่ยวกับการแก้ไขแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจเพื่อให้ท้องถิ่นมีอำนาจและก็กลไกในการหารายได้ ที่ไม่ได้ยึดโยงกับส่วนกลางมากขึ้นครับ
คุณผลิตค่ะและอย่างข้อเสนอเชิงเรียนของเราเนี่ยถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลไม่ได้นำไปปฏิบัติตามมันจะเสียของหรือเปล่าคะ
เราไม่คิดว่าเสียของนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเรา ถึงแม้เราไม่ได้เป็น รัฐบาลนะครับถึงแม้เราเป็นฝ่ายค้านแต่เรามองว่าปัญหาของประชาชนก็เป็นสิ่งที่รอไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีข้อเสนออะไรที่เราคิดว่าอยากให้รัฐบาลนั้นรับไปพิจารณานะครับเราก็ยินดีที่จะยื่นทั้งหมดที่เรามีนะครับแล้วก็พยายามจะ เชิญชวนแล้วก็โน้มน้าวให้รัฐบาลนั้นเห็นตามกับข้อเสนอของเราครับคิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าเรา เผยแพร่ชุดข้อเสนอของเราทั้งหมดและรัฐบาลรับไปพิจารณาเนี่ยประโยชน์สูงสุดก็ตกอยู่กับประชาชน ผมเสริมอีกนิดนึงเมื่อสักครู่เราพูดถึงกลไกเรื่องกฎหมายอีกกลไกหนึ่งที่สำคัญของสภานะครับข้อที่2ก็คือเรื่องของกรรมาธิการนะครับเราก็มองว่าเราก็ตั้งใจใช้กลไกกรรมาธิการทั้งในคณะที่เราอาจจะมีสมาชิกเป็นประธานหรือคณะที่เราไม่ได้มีสมาชิกเป็นประธานในการขับเคลื่อนการทำงานครับซึ่งการทำงานก็จะเป็นลักษณะของเชิงรุกมากขึ้นนะครับอย่างผมยกตัวอย่างกรรมาธิการเรื่องของการติดตามงบประมาณนะครับเราก็ไม่ได้ทำแค่เพียงการไปตรวจสอบว่าการใช้งบประมาณที่เกิดขึ้นไปแล้วที่ปลายเหตุเนี่ยมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือว่า มีความสุ่มเสี่ยงเรื่องการทุจริตบ้างหรือเปล่าแต่เราตั้งใจทำงานเชิงรุกในการสร้างความโปร่งใสในการจัดทำงบประมาณตั้งแต่ต้นน้ำพยายามจะเพิ่มความโปร่งใสให้ประชาชนเห็นว่า คำของงบประมาณที่แต่ละหน่วยงานขอเข้ามานั้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างทางรัฐบาลตัดสินใจอนุมัติหรือว่าปฏิเสธคำขออะไรบ้างและประชาชนมีความเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร
ค่ะอย่างตอนนี้ล่าสุดนี่ตำแหน่งประธานกรรมาธิการของก้าวไกล11คณะได้แล้วหรือยังคะได้รายชื่อบุคคลที่นั่งเป็นประธาน
สำหรับกระบวนการภายในนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการคัดเลือกนะครับก็ได้มีการเปิดให้สสก้าวไกลที่มีความประสงค์นะครับได้ส่งรายชื่อเข้าไปพร้อมกับแผนงานนะครับพูดง่ายๆคือว่าต้องแสดงให้เห็นว่าหากตนเองเข้าไปเป็นประธานแล้วจะมีวิสัยทัศน์จะมีแผนงานอย่างไรนะครับที่ผ่านมาก็มีกระบวนการในการสัมภาษณ์นะครับก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปในที่ประชุมสสในวันพรุ่งนี้ครับ ครับ
ไอติมแต่เห็นพี่พิเชษบอกว่าทางแต่ละพรรคส่งไปครบแล้ว35คณะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยเรายังอยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกคนอยู่ครับ
ตัวเองเดี๋ยวนะเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะขออินเสิร์ตเลยพี่ติมอย่าเพิ่งไป
ครับผม ได้เลยครับ
นี่แหละครับที่คุณพริษฐ์ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับอย่างชัดเจนนะครับว่ามีนโยบายในการทำงานไงอย่างที่บอกว่าเป็นฝ่ายค้านมันก็สามารถที่จะขับเคลื่อนและช่วยกันที่จะตรวจสอบได้เป็นเหมือนกันว่าวันนี้นะครับในฐานะของประชาชนรัฐบาลทำนโยบายต่างๆออกมานะครับแน่นอนครับว่านโยบายไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นผลดีกับประชาชนถูกต้องครับประชาชนอยากได้แต่เราเคยคิดถึงผลกระทบที่ตามมาไหมณวันนี้นะครับหลายๆรัฐบาลที่ทำมามันไม่ได้ออกมาชัดเจนมันไม่ได้โปร่งใสประชาชนตรวจสอบไม่ได้ประชาชนไม่รู้ผลสุดท้ายบางครั้งบอกได้เลยครับว่านโยบายบางอย่าง มันกลายเป็นแค่กระจุกคนกระจุกเดียวกลุ่มเดียวที่ได้แต่คนทั้งประเทศต้องแบกรับภาระหนี้สิน มันใช่ไหม วันนี้นะครับการที่จะทำนโยบายที่ดีนะครับไม่ใช่คนกระจุกเดียวได้และต้องมาแบกรับภาระหนี้สินกันทั่วทั้งประเทศแต่มันต้องเป็นคนทั่วทั้งประเทศเนี่ยสามารถได้นะครับผลประโยชน์จากนโยบายตรงนั้นแล้วช่วยกันนะครับถ้าแบกรับก็ต้องแบกรับด้วยกันนะครับไม่ใช่วันนี้กลุ่มหนึ่งโอ้โหได้สำเร็จ ได้อย่างตามต้องการเพราะนโยบายมุ่งไปที่กลุ่มนั้นและเอากลุ่มนั้นแต่ประชาชนทั้งประเทศต้องมาแบกรับภาระหนี้สินมันก็ไม่ใช่ถูกต้องหรือเปล่าวันนี้นะครับมันเป็นโอกาสดีที่ประชาชนอย่างพวกเราสามารถที่จะรู้ข้อมูลต่างๆนะครับรู้นะครับในสิ่งข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ทำการเมืองกันแบบใหม่และวันนี้ประชาชนอย่างที่ผมบอกประชาชนไม่ต้องมาทะเลาะกันเองวันนี้ผมอย่างถึงได้บอกว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ชอบพรรคการเมืองคนไหนนักการเมืองคนไหน ตั้งเลยครับนะครับตั้งเลยครับจับผิดเลยครับผมบอกเลยถ้าวันนี้นะครับทุกคนนะครับไม่ชอบฝ่ายค้านจับผิดฝ่ายค้านนะครับไม่ชอบฝ่ายรัฐบาลจับผิดรัฐบาลไม่ชอบพรรคการเมืองจับผิดกันจับผิดทุกคนต่างคนต่างจับผิดผมบอกเลยเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ดีครับแต่การจับผิดนั้นคุณอย่าไปทำให้เขาเสียหายกันแล้วกันคุณอย่าไปทำไอ้นี่ให้แล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่ออกมาหรือมีข่าวอะไรออกมาเนี่ยต่างคนต่างมาวิพากษ์วิจารณ์และลองมาวิเคราะห์กันดีอย่าคิดว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้วเราได้ประโยชน์ไม่สนใจอะไรแล้วแล้วหลับหูหลับตามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นมันมีหลายประเด็นที่บางครั้งคนอื่นอาจมองข้ามเรามองอีกมุมหนึ่งเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ